ที่นี่จังหวัดพังงาณชายฝั่งอันดามันสวรรค์แห่งเมืองใต้ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเรา โรงพยาบาลที่ดีที่สุดคือห้องครัว ยาที่ดีที่สุดคืออาหารที่มีคุณค่า การรักษาที่ดีที่สุดคือการรักษาสุขภาพมิใช่โรค สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดพังงา ร่วมเคียงข้างเพื่อประชาชนสุขภาพดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดพังงาได้รับงบประมาณจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทจากสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงา ร่วมกับสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดพังงาได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสุขภาพและผู้สูงอายุในชุมชนเพื่อส่งเสริมการดูแลหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็กไทยในพื้นที่ ตำบลท้ายช้าง อำเภอเมืองพังงา รองรับงบประมาณส่งเสริมร่วมสร้างและสานต่อเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ของพี่น้องประชาชนคนพังงา สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมืองโรงพยาบาลพังงา ประชุมคณะทำงานเพื่อสื่อสารนโยบายและเพื่อเตรียมความพร้อมการดำเนินงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ประกอบด้วยบุคลากรสาธารณสุข สมาชิกแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดพังงา ผู้รับผิดชอบงานแม่และเด็กสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมือง ศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมืองโรงพยาบาลพังงา ประธานชมรมและสมาชิกชมรมนมแม่ ของเทศบาลเมืองพังงา ชมรมผู้สูงอายุ ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและเครือข่ายสุขภาพ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงา อบรมแกนนำผู้สูงอายุและเครือข่ายสุขภาพกลุ่มเป้าหมาย ห้าสิบ คน นางสุวรรณีอิ่มอาบประธานแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดพังงา เป็นประธาน นายแพทย์ชวนนท์อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงา ให้เกียรติกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุม การอบรมประกอบด้วยกิจกรรมฝึกปฏิบัติการใช้คู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ดี เอส พี เอ็ม โดยแบ่งเป็นฐานสามฐานเพื่อให้มีการฝึกทักษะอย่างทั่วถึง หลังจากผ่านการอบรมเครือข่ายได้ออกดำเนินการคัดกรองและกระตุ้นพัฒนาการเด็กด้วยเครื่องมือ ดี เอส พี เอ็ม ในศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัยและมีการประเมินผลลัพธ์ โดยผู้รับผิดชอบงานเด็กปฐมวัยของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ร่วมกับผู้รับผิดชอบงานเด็กปฐมวัยของศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมือง
ค่ะสำหรับในบทบาทของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะก็เป็นตัวเชื่อมให้สำหรับอสมแกนนำในชุมชนนะคะผู้สูงอายุที่มาเข้าร่วมอบรม เรื่องของพัฒนาการนะคะได้ไปนำความรู้จากการอบรมนี้ไปใช้ในชุมชนในท้องถิ่นนะคะในโรงเรียนเพื่อจะเฝ้าระวังพัฒนาการในเด็กปฐมวัยค่ะ
ที่เด็กๆเอ่อ เรียนรู้กับเทคโนโลยีดูแต่โทรศัพท์เนี่ย มันไม่ได้นะคะต้อง ต้องสั่งสอนให้บุตรหลานของท่านน่ะจะได้มี <coughs> พัฒนาการของเด็กแต่ละช่วงวัยอ่ะต้องเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจกับเด็กๆกันนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวยุพาปฏิพัฒน์หลางเป็นแกนนำพัฒนาการนมนมแม่ในชุมชนนะคะความภาคภูมิใจในชุมชนที่เราไปเรียนรู้ของเกี่ยวกับโครงการพัฒนาเด็ก ที่มาทำให้แก่ชุมชนหมายถึงว่าเด็กที่ว่า ไม่สามารถ พัฒนามีพัฒนาการได้เราก็สามารถไปดูแลเขาถึงในชุมชนเพื่อเพื่อต้องการให้เขาว่า มีพัฒนาการที่ดีขึ้นถ้าคนไหนทำไม่ได้คือเราจะให้เขาไปฝึกมาหนึ่งเดือนเพื่อต้องให้เขากลับมา ภายในหนึ่งเดือนแล้วก็ให้เขากลับมาทำซ้ำใหม่เพื่อจะให้เขาได้ทำได้แล้วก็ทำอันอื่นต่อไปค่ะ
ค่ะนางสาวมณีกาศรียังค่ะก็จากความภาคภูมิใจในการที่ได้เข้าร่วมในโครงการนี้นะคะคืออย่างน้อยๆถึงแม้ว่าเราเป็นอสมตัวเล็กๆเราก็มีความภาคภูมิใจที่ว่าเราสามารถที่จะไปขับเคลื่อนต่อไปต่อยอดต่อไปนะคะหมายถึงว่าในชุมชนเนี่ยเราก็จะมีทั้งเด็กที่พัฒนาการตามวัยและพัฒนาการล่าช้าส่วนคนที่มีพัฒนาการล่าช้าเราก็สามารถที่จะไปติดตามผลได้ว่าโดยการแนะนำผู้ปกครองว่า ควรที่จะไปกระตุ้นบุตร